สวัสดีหมู่เฮาทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคม ก่อนไปดูภาพรวมตลาด แอดก็ขอฝากช่อง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเล่าข่าวแบบนี้รวมถึงคลิปสั้นจากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคริปโตนะ ก็ไปรับชมกันได้ คลิปใหม่ก็เพิ่งออกมานะครับ ตั้งใจทำมากๆเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่คันปากอยากเมาส์มอยหรือพูดคุยประเด็นต่างๆ ตอนนี้ทาง eFinance เราเปิด efinanceThai Connect แล้วนะครับในนั้นก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งในฝั่งหุ้นแล้วก็คริปโตที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องต่างๆกัน ใครที่อยากเข้าไปแจมเนี่ยก็สามารถสมัครฟรีผ่านเว็บไซต์ที่แปะไว้ด้านล่างได้เลย Bitcoin ของเราเช้านี้ก็ทรงเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือก็ยังออกข้างไม่ไปไหน ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะครับ แต่ระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ Ethereum เองก็ทรงเดียวกันนะครับ คล้ายๆพี่ส้มของเราย่อพักฐานสะสมพลังเตรียมพุ่งต่อไปฝั่งเอาคอยวันนี้ก็เด้ง rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หลังแดงมาหลายวัน Bitcoin อี ที เอฟ โฟล ล่าสุดกองทุนต่างๆ ก็เริ่มหันกลับมาซื้อทีละเล็กละน้อยแล้วนะครับ ขายไปแค่นิดเดียว แต่ซื้อเข้ามา ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ควรจะเก็บของแล้วก็เป็นได้นะครับ Ethereum อี ที เอฟ ตอนนี้ก็กลับมาเงียบเหงานะ ซื้อกับขายพอๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลย แต่ Solana อี ที เอฟ เนี่ยเริ่มมีขายออกแล้วนะครับ หลังซื้อมาหลายวันติดตั้งแต่เปิดให้เทรด Fear and Greed Index วันนี้ขึ้นมา หกสิบสอง จากเมื่อวาน ห้าสิบสี่ นะครับ ตลาดก็กลับมาอยู่ในฝั่งโลภกันอีกครั้ง แต่พอเห็นกราฟเนี่ยโลภไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ แถมป๋าทรัมป์ขู่จะเก็บภาษีนำเข้าพวกเซมิคอนดักเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ยกเว้นบริษัทที่ย้ายฐานการผลิตกลับเข้ามาในอเมริกา ซึ่งเจ้าใหญ่อย่าง Apple เนี่ยก็รอดนะครับ พอป๋าทรัมป์แกบอกว่า Apple เนี่ยได้วางแผนการลงทุนมูลค่า หกแสนล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะเอาโรงงานเนี่ยมาผลิตที่อเมริกา แถมแกยังย้ำว่าถ้าบอไหนให้คำมั่นว่าจะผลิตในสหรัฐนะครับ ถึงแม้บริษัทยังสร้างไม่เสร็จนะ แล้วก็ยังไม่เริ่มผลิตจริงก็ตามเนี่ย คุณก็จะไม่ถูกเรียกเก็บภาษีอย่างแน่นอน การที่แกออกมาทำแบบนี้ก็เหมือนเป็นการบอกให้เจ้าต่างๆ กลับมาตั้งโรงงานในสหรัฐนะครับ และจะช่วยกระตุ้นการจ้างงาน ลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์ต่างชาติเช่นไต้หวันหรือจีนนะ ซึ่งส่งผลอาจให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยสูงขึ้น แต่จะช่วยเสริมความมั่นคงให้ชาติอเมริกาได้นั่นเอง ดูภาพรวมกันไปแล้ว เรามาดูข่าวคริปโตของเรากันบ้างดีกว่านะครับ ข่าวแรกอินโดเดินหน้าศึกษาบิตคอยน์เป็นคลังสำรองของชาติ ชงแนวคิดใช้เหมืองขุดนะครับ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแบบ long term โดย Account Bitcoin อินโดนีเซียซึ่งเป็นกลุ่ม Bitcoiner ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าสำนักงานรองประธานาธิบดีนะครับได้สนใจบิตคอยน์แล้วก็อยากจะรู้ว่าบิตคอยน์เนี่ยจะสามารถมา support ประเทศได้ยังไง เลยได้เชิญหนึ่งในสมาชิกไปที่สำนักงานนะครับรับฟังการเสนอไอเดียเกี่ยวกับบิตคอยน์ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ แถมได้หารือประเด็นสำคัญที่อาจจะพลิกโฉมกลยุทธ์เศรษฐกิจของอินโดนีเซียได้ในอนาคต ทางกลุ่ม Bitcoiner ของอินโดก็ได้เสนอแนวคิดการขุดบิตคอยน์นะครับเพื่อใช้เป็นคลังสำรองแห่งชาติ โดยมองว่าจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งและก็ความได้เปรียบทางเศรษฐกิจของประเทศได้ในระยะยาว ซึ่งทางกลุ่มเองก็ยังได้ปล่อยกาวนะครับนำเสนอการคาดการณ์ราคาบิตคอยน์ของป๋าไมเคิลเซเลอร์ในปี สอ พันสี่สิบห้า ให้ฟังด้วย ซึ่งจะตรงกับวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการประกาศเอกราชอินโดนะ ซึ่งทางรัฐบาลเองก็มี reaction ในเชิงบวกอีกด้วย แถมก่อนหน้านี้ยังได้มีการเสนอไอเดียให้กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของอินโดหรือ บี พี ไอ ดานันทารานะครับที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาเนี่ยให้เริ่มลงทุนในบิตคอยน์เพื่อกระจายพอร์ตสินทรัพย์ของรัฐ แต่แนวคิดก็มีทั้งฝั่งที่เอาด้วยกับไม่เอาด้วยนะครับหนึ่งในนั้นคือสำนักงานกำกับบริการทางการเงินหรือ โอ เจ เค ที่บอกว่าจะยินดีร่วมถกในประเด็นนี้ต่อไป แต่ย้ำว่าถ้าจะใช้จริงเนี่ยก็จำเป็นต้องมีกฎระเบียบและก็กลไกการกำกับดูแลที่ชัดเจน นอกจากนี้ฝั่งทวีปอเมริกาใต้อย่างบราซิลก็ได้เตรียมจัดการประชุมเปิด hearing วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายที่เสนอให้ประเทศเนี่ยตั้งคลังสำรองบิตคอยน์แห่งชาติ โดยเว็บไซต์ของสภาเนี่ยบอกว่ามีอย่างน้อย หก หน่วยงานนะครับที่จะเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ ได้แก่ธนาคารกลางบราซิล กระทรวงการคลัง สมาคมผู้สนับสนุนคริปโต บริษัทฟินเทค และก็ตัวแทนจากภาคธนาคาร ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้มีการเสนอร่างกฎหมายที่จะให้ตั้งคลังสำรองนะ ที่ถูกเสนอครั้งแรกตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเสนอให้บราซิลเนี่ยใช้เงินสำรองของประเทศสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์แบ่งมาลงทุนในบิตคอยน์นะ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับจากคลังสำรองทั้งหมด สามแสน ล้านดอลลาร์ตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และถ้าร่างกฎหมายผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคิวของวุฒิสภานะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการลงนามหรือวีโต้โดยประธานาธิบดีของบราซิลนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าแนวคิด Bitcoin Reserve เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับ ทั้งในฝั่งอเมริกาแล้วก็ประเทศใกล้ตัวแถวบ้านเรา บอกได้เลยว่าประเทศไหนที่รู้ก่อนเข้าใจก่อนแล้วก็ลงทุนก่อนเนี่ยมีโอกาสได้เป็นหัวแถวสูงนะครับ เพราะ Bitcoin นะครับมีจำนวนจำกัดที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญหมดแล้วหมดเลยในอนาคตบ้านเราจะเอากับเขาด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้วยกัน ถัดมามีข่าวว่าดูไบได้อนุมัติ license ให้ซื้อขาย Crypto Option เป็นครั้งแรกในประเทศ ซึ่งบริษัทด้านสินทรัพย์ดิจิทัลในเครือของธนาคารโนมุระจากญี่ปุ่นอย่าง Laser Digital นะครับเพิ่งได้รับ Limited License จากหน่วยงาน Virtual Asset Regulatory Authority หรือ วาร่า ของดูไบนะเพื่อให้บริการ โอ ที ซี Crypto Option กับลูกค้าสถาบันอย่างเป็นทางการได้ โดยจะเริ่มจากการให้บริการออปชันบนเหรียญหลักอย่าง Bitcoin ก่อนนะครับภายใต้สัญญามาตรฐาน ไอ เอส ดี เอ นะเพื่อความชัดเจนเรื่องสิทธิ์และก็ข้อผูกมัดในแต่ละสัญญา การที่ไฟเขียวนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างจริงจังของดูไบในฐานะศูนย์กลางด้านคริปโตนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Derivative Product และจะเป็นก้าวสำคัญสู่การเปิดตลาดสถาบันและนวัตกรรมทางการเงินยุคใหม่ได้ในอนาคต ต่อมาสั้นๆ บริษัทการเงินยักษ์ใหญ่แห่งแดนซากุระอย่าง SBI Holding ได้ประกาศยื่น อี ที เอฟ คู่แบบ Dual Asset นะครับที่รวม Bitcoin และก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ในกองทุนเดียว ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีในญี่ปุ่น บริษัท plan ที่จะยื่นกองทุน สอง ตัวนะครับชื่อ Crypto Asset อี ที เอฟ ที่จะติดตามผลตอบแทนทั้ง Bitcoin และก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ในกองเดียวสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ exposure ทั้ง สอง เหรียญพร้อมกัน อีกกองทุนก็คือ Digital Gold Crypto อี ที เอฟ นะครับที่จะลงทองคำมากกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คริปโตอื่นๆนะครับไว้ในกองเดียวนะเพื่อเน้นกระจายความเสี่ยงระหว่างสินทรัพย์มั่นคงแล้วก็คริปโตไปพร้อมๆกัน ซึ่งถ้าได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับตลาดการเงินญี่ปุ่นหรือ เอฟ เอส เอ แล้วเนี่ยกองทุนที่ว่ามานี้จะเป็น อี ที เอฟ คริปโตชุดแรกเลยนะครับที่เปิดให้ซื้อขายในตลาดหุ้นโตเกียว แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ เอ็กซ์ อาร์ พี ได้เข้าไปอยู่ใน อี ที เอฟ อย่างเป็นทางการภายใต้กฎหมายญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ และก็จะช่วยดึงดูดนักลงทุนสายทองคำแล้วก็สายคริปโตเข้ามาไว้ด้วยกันอีกด้วยนะครับซึ่งจะผ่านไหมในอนาคตเดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน เป็นยังไงกันบ้างจบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถทำได้ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมเข็มขัดรัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะครับจะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงและเช่นเคยนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Bitcoin Reserve กำลังมาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ